สบายดีพี่น้องผมไปสุภูทุกคนวันนี้พี่น้องวันนี้มาพบกับบ่าวเขตเช่นเก่าเช่นเคยแล้วพี่น้องเนาะเพราะว่า <coughs> บ่าวเขตกับช่วงหนึงก็บ่ได้ถ่ายคลิปพี่น้องเอ้ยเป็นอ่าหวัดพี่น้องอากาศมันเปลี่ยนแปลงพี่น้องเอ้ยบ่าวเขตก็เลยได้จางหายถ่ายคลิปไปประมาณเกือบสองอาทิตย์กว่าแล้วพี่น้องเนาะมื้อนี้บ่าวเขตก็เลยอาการก็เลยเริ่มดีขึ้นแน่นิดนึงพี่น้องเพราะว่าเป็นหวัดเนาะแล้วว่าติดโควิดกับบ่ฮู้พี่น้องเพราะว่ามาตรวจแล้วบ่เจอพี่น้อง ก็บ่ได้ประมาณอาทิตย์กว่าพี่น้องบ่เขตบ่ได้ลงคลิปเลยบ่เขตบ่สำบายพี่น้อง บ่เขตเจ็บคอแน่ล่ะกับปากบ่หมอมื้อนี้ บ่สะดวกกับการเฮ็ดคลิปแน่พี่น้องบ่เขตก็เลยบ่ได้ลงคลิปเลยพี่น้องเด้อก็ขอโทษขออภัยใน เอฟ ซี ที่หลายเด้อพี่น้องเด้อที่ว่าบ่เขตบ่ได้ลงคลิปอืม เกือบที่สองอาทิตย์แล้วพี่น้องเนาะ จังไดก็ขอโทษขออภัยนำเด้อพี่น้องเด้อ เอฟ ซี เด้อ ก็อย่าลืม ให้กำลังใจบ่าวเขตเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าบ่าวเขตก็ช่วงนี้มันก็อากาศมันก็แปรปรวนเนาะพี่น้องเนาะมันก็บ่จักฝนแน่บ่จัก มันตอบเว้าตอบบ่ถูกพี่น้องบ่จักสิหนาวบ่จักสิร้อนพี่น้องมื้อนี้คนก็บ่สำบายหลายเด้อพี่น้องเพราะว่าช่วงอากาศหน้าหนาวเนาะ มันก็เลยเฮ็ดให้บุคคลเฮาบ่ค่อยสำบายพี่น้องบัดนี้บ่าวเขตก็เลยบ่มีเวลาได้ไปถ่ายคลิปเพราะว่าบ่าวเขตก็บ่สำบายเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้บ่าวเขตก็สิมาถ่ายคลิปให้ เอฟ ซี ได้ อ่า เบิ่งได้ชมนำกันเนาะพี่น้องเนาะบ่าวเขตก็บ่มีหยังหลายพี่น้อง บ่าวเขตก็ไปไล่หอยมาพี่น้องบ่าวเขตก็สิ สิกินต้มหอยมื้อนี้บ่าวเขตพี่น้องสิกินต้มหอยนี่พี่น้องหอยพี่น้องเด้อเบิ่งพี่น้องนี่หอยพี่น้อง บ่าวเขตไปไล่หอยมาพี่น้องสดๆมา หอยจูบเด้อพี่น้องหอยจูบ บ่แม่นหอยหน้าหอยจูบพี่น้องมื้อนี้อยู่น้ำแจ่วแบบจิตจาเด้อพี่น้องเบิ่งแจ่วแน่ทุกคน มื้อนี้สิสิลองพันเบิ่งพี่น้องเขาว่าต้มหอยแล้วก็ลองพันเบิ่ง ว่ามันสิแซ่บส่ำใดพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวเขตสิลองกินเบิ่งเขาว่าเฮ็ดน้ำจิ้ม อ่าแบบเผ็ดๆว่าเปรี้ยวๆพี่น้องแล้วก็ พันหอยพี่น้องหอยจูบบ่าวเขตก็ บ่ค่อยได้กินพี่น้องบ่าวเขตสิลองเบิ่งมื้อนี้ว่า <coughs> เมนู หอยจูบบ้านเฮาสิแซ่บส่ำใดพี่น้องมาติดตามกันนะบ่าวเขตพี่น้องไปไปกินหอยกับบ่าวเขตแดนใต้พี่น้องมามาพี่น้อง เบิ่ง ว่ามันสิแซ่บส่ำใดพี่น้อง เออพี่น้องว่าลูกมันสิอ้วนมัน มาพี่น้องลูกมันบ่เลยได้นี่ โอ้พี่น้อง ลองชิมมันว่ามันเป็นจังได อืม ข้าวเหนียวพี่น้องเอ้ย อืม <coughs> แซ่บเลยพี่น้อง อืมใส่แหน่พี่น้อง มาจะมาลองพันกับใส่แหน่ พี่น้องจิ้มมันใส่ มาเลยพี่น้องเด้อกินหอยกินหอยเนาะ จิ้มจิ้มมันใส่ อืมแซ่บเลยทุกคน แซ่บเลยพี่น้องแซ่บเลย <coughs> ต้มจิ้มหอยพี่น้อง ลูกมันอ้วนดีเด้พี่น้อง อ้วนดีอยู่ มันเป็นหอยอ้วน นี่พี่น้องตัวมาเลยเลยอ้วนอู้ไข่มันงามเลยพี่น้อง นี่พี่น้องเขาสมัยเฮ็ดจังซี่พี่น้องมาลอง เนี่ยพันพันจังซี่พี่น้องเฮ็ดใส่แบบ เอฟ ซี ลองเฮ็ดกินเด้อพี่น้องเด้อ วันเสร็จเลยเนาะ คอยกิน อืม แอบพี่น้อง นี่น้ำจิ้มพี่น้องน้ำจิ้มไหม แรงจัดเลย อืม อืม หอยจูบพี่น้องหอยจูบ อืม แกะนะไปพี่น้อง อืมผักพี่น้อง มาเลยพี่น้องกินหอยกับบ่าวเขตพี่น้องเอ้ย แซ่บไหมพี่น้อง อืมอ้วนดีพี่น้องอ้วนดี อืม หีมันจะขมๆจังไรเลยพี่น้อง นัวพอดี หีของนัวจังหน่อย อืม อืมคักพี่น้อง ใส่ข้าวเหนียวเข้าไปพี่น้องหน่อย สอนสองเลยพี่น้อง สอนสองใหม่เลยโอ้พี่น้องอ้วนงามขนาด มึงไหนพี่น้อง อ้วนงามดีขนาดเนาะ แซมกินไปสิได้พี่น้อง ว้าตัวพี่น้อง เป็นไง อืม อยากอืม ใช่ไงพี่น้อง เฮ็ดแบบนี้มันจะแซ่บเนาะ ลองเฮ็ดแบบนี้พี่น้อง เอาสะระแหน่ใส่พี่น้อง ผักหอมอันนั้นใส่ <coughs> แล้วก็สิจิ้มหอยลงใส่เด้อพี่น้องเด้อบัดนี้ <coughs> มาลองมึง คือเราพันหอยพี่น้องพันพันต้มหอยพี่น้อง แกะแบบนี้เด้อพี่น้องแกะนี่ลงใส่ มักจะลูกก็ดูแกะลงใส่ดอกพี่น้อง จิ้มลงใส่เด้อ อุ้ยหอยงามดีพี่น้องตัวงามงาม อ้วนใสงามดีเว้ย บ่ได้จ่อยเด้อพี่น้องหอย ใส่สี่ตัวพี่น้องใส่สี่ตัว นี่เฮาห่อหุ้มแบบนี้พี่น้อง ห่อหุ้มแบบนี้ แล้วเราจะมา เอาน้ำจิ้มเทใส่พี่น้อง จิ้มเทใส่ มันจะคักพี่น้อง โอ้สุดยอดเลยพี่น้อง อืม แซ่บพี่น้อง ข้าวเหนียวห่อใส่น้อง มันแซ่บพี่น้อง แซ่บพี่น้อง สุดยอดเลย อาหารบ้านนาเฮา อืม แซ่บดีพี่น้องเอ้ย ต้มหมึกกินหอยจูบ ใส่ข้าวเหนียวเข้าไป จืดปากพี่น้องน้อง ผักกาดสลัดพี่น้อง พันกันจะคำพี่น้องที่ว่าแซ่บปะ เป็นพันอีกจะคำพี่น้องเลย คือว่าผักดีพี่น้อง แซ่บดี ลองมาเฮ็ดกินกับบ่าวเขตเด้อพี่น้องเด้อจิ้มบักขี้หอยลงใส่ จิ้มใส่แบบนี้น้อง นี่พี่น้องจีบลงใส่ไปเด้อ จะคอยกินนะพี่น้อง คนเจียวไปพี่น้องเลย อืม ตั้งแสบตั้งเจ็บพี่น้องเอ้ย เจียวกับสีสมๆพี่น้องเอ้ยเขากับเป็นยังเด้อ อืม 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 แซ่บแต่เด้พี่น้องเอ้ยอาหาร อาหารหน้าบ้านเฮาเนาะ นั่งกินที่หนึ่งเลยเนาะ หากินอย่างน้อยๆจูบ้านเฮาพี่น้อง อ้วนดีขนาด แต่ว่าหน้านี้มันก็ คล้ายๆจะเก่าปักเลยนะพี่น้อง นี่มันก็เดือนสิบสองนะพี่น้องเอ้ย มันจะเริ่มเข้าปักแล้วมัน มันก็ได้อ้วนได้พี่น้องเอ้ย แซ่บพี่น้องเอ้ย อืม อย่าลืมฝาก บ่าวเขตก็จางหายพี่น้องเด้อขอโทษขออภัยนำ เอฟ ซี ที่หลายเด้อ เพราะว่าบ่าวเขตก็บ่ได้ลงคลิปเกือบสองอาทิตย์เนาะพี่น้องเพราะบ่าวเขตก็บ่สำบาย บ่าวเขตเป็นหวัดพี่น้องเอ้ย ปากบ่ออกพี่น้องเอ้ยจนบ่ได้ลงคลิปบ่ได้ถ่ายคลิป <coughs> ยังไงก็ขอโทษขออภัยนำ เอฟ ซี หลายเด้อพี่น้องเอ้ยบ่แม่นว่า อันนี้เด้อพี่น้องเอ้ยบ่าวเขตบ่สบายเป็นหวัด ยังไงก็ลืม กดติดตามให้บ่าวเขตเด้อพี่น้องเด้อบ่ว่าสิเป็นทั้งสองทาง YouTube เนาะทั้งสองฟังเพจเด้อพี่น้องเด้อ บ่าวเขตก็ขอฝาก พี่ๆน้องๆไอ้น้องเฮาทุกคนเนาะ อย่าลืมให้กำลังใจบ่าวเขตเด้อพี่น้องเด้อ บ่ว่าสิเป็นทั้งสองกดไลค์กดแชร์เนาะกดติดตามให้บ่าวเขตแดนใต้เด้อพี่น้องเด้อ